ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความร้อนแรงเผาผลาญเป็นเปลวไฟที่ลุกไหม้และร้อนแรง มีพลังสูงสุดตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักจะมีนิสัยใจร้อนฉุนเฉียวง่าย ไม่ชอบรอคอยผู้อื่น หยิ่งในศักดิ์ศรี มีความเป็นผู้นำสูง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านค่อนข้างเป็น ไปในทางที่ดี ท่านมีหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรือง มีโอกาสได้รับความสำเร็จและมีชื่อเสียงโด่งดัง และท่านจะรับการเจรจาติดต่อกับผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ และมีชื่อเสียง ไพ่แสดงด้านการเงิน ในช่วงนี้การเงินของท่านมีแนวโน้มที่ดี มีสถานะที่มั่นคง มีความรุ่งเรืองทางด้านการเงินมากเป็นพิเศษ ไพ่แสดงด้านความรักหรือเพศตรงข้าม อาจมีเพศตรงข้ามเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับท่าน หรืออาจเป็นผู้ร่วมงานที่มีเกียรติยศชื่อเสียง ความหมายด้านบุตรหรือบริวาร ผู้ที่มีครอบครัวและกำลังอยากได้บุตร จะมีเกณฑ์ได้อภิชาตบุตร หรือมีการเริ่มต้นเกี่ยวกับบุตรและบริวาร โดยเป็นไปในทางที่ดีและมีความรุ่งโรจน์ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ในช่วงนี้ ถ้าได้เดินทางไกลจะได้รับความสำเร็จ ส่วนด้านสุขภาพช่วงนี้ท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก มีสุขภาพแข็งแรงและสมบูรณ์ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคครั้งใหญ่ หรือได้รับเกียรติ ให้ทำเรื่องบางเรื่อง หรือทำเรื่องบางอย่าง โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ ยานพาหนะ รถ บ้าน ที่ดิน โดยมีความเกี่ยวข้องกันกับญาติพี่น้องของท่าน ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ให้ระวังจะพบกับอุปสรรคครั้งใหญ่ที่รอท่านอยู่ มีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ซึ่งอาจสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงขึ้นได้ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความมั่นคงเป็นปึกแผ่น ความยุติธรรม ความเสียสละ เชื่อถือได้ การได้รับการยอมรับ หรือสิ่งที่คั่งค้างสะสมมาอย่างยาวนาน ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่สุขุมรอบคอบ มั่นคง ยึดหลักยุติธรรมเป็นหลัก มีความน่าเกรงขามมาก ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านมีความมั่นคงทางด้านการงานดี หากมีการเจรจาและการตกลง จะได้รับคำมั่นสัญญาที่แน่นอนและเชื่อถือได้ ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านกำลังจะมีโชคด้านการเงิน มีแนวโน้มได้ค่านายหน้าจากการค้าที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับเพศตรงข้ามที่มีชื่อเสียง และความพรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านอาจได้รับการเริ่มต้นกิจการใหม่ๆ ได้ลูกน้องใหม่ หรือในแง่ครอบครัวท่านจะได้บุตรชายอันเป็นที่รักยิ่ง ไพ่แสดงด้านสุขภาพ ท่านจะมีสุขภาพแข็งแรง ยังไม่มีอะไรน่าวิตกกังวล สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน หรือได้รับมรดกที่เป็นที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ และอาจได้เดินทางไกลได้อีกด้วย ดังนั้นขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งอย่างรุนแรง และก่อให้เกิดปัญหาค้างคาที่ยาวนาน เป็นปัญหาใหญ่ที่สะสมมานาน จู่ๆก็จะเกิดปะทุขึ้นอย่างเฉียบพลัน หรืออาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือสถานที่ทำงานในช่วงระยะเวลานี้ สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึง ภายในตัวท่านที่ร้อนแรง มีพลัง มีเสน่ห์ที่มากล้น แสดงถึง อิสตรีที่มีมารยา หรือ หมายถึง การได้อะไรมาอย่างฉาบฉวย ไพ่อ่านความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ ภายนอกเข้มแข็ง แต่ข้างในอ่อนแอ หรือภายนอกอาจเป็นคนที่ดูอ่อนแอ แต่มีความเข้มแข็ง และร้อนแรงอยู่ภายใน อ่านไพ่ใบนี้ทางด้านการงาน หากเป็นงานที่ต้องลงทุนต่างๆ ท่านต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณมากเป็นพิเศษ การติดต่อเจรจาจะมากไปด้วยกลยุทธ์ การชิงไหวชิงพริบ การพลิกแพลง ผสานกับเล่ห์เหลี่ยมเพทุบายต่างๆ ไพ่ที่แสดงความหมายทางด้านการเงิน ท่านมีวิธีหมุนเงินด้วยวิธีการต่างๆได้อย่างคล่องตัว และได้ผล ทำให้มีสภาวะทางการเงินที่ดีขึ้นเป็นตามลำดับ ไพ่ใบนี้แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามที่มาเกี่ยวข้องด้วย และท่านอาจเกิดความอ่อนไหวได้ง่าย เกิดมีความรักใคร่ที่ร้อนแรง หรือมีอารมณ์รุนแรงที่แอบแฝงอยู่ ทางด้าน บุตรและบริวาร ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วจะได้บุตรเป็นหญิง ความหมายทางด้านสุขภาพและการเดินทาง ในเรื่องของสุขภาพของท่านแม้ว่า จะอ่อนล้า แต่ว่าภายในนั้นยังมีไฟแรงอยู่และมีอารมณ์ที่ร้อนแรงอยู่ ท่านอาจมีโอกาสได้เดินทางไกลอย่างเร่งด่วน ความหมายทางด้านโชคลาภ ท่านมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภและมีความสำเร็จ ซึ่งกำลังจะทยอยเข้ามาสู่ตัวท่านเอง และท่านอาจมีเกณฑ์จะได้ลาภ ที่เป็นยานพาหนะหรือ เครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ๆ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง เมื่อท่านได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงรายได้หรือเงินตราที่ได้มาอย่างฉาบฉวย อาจจะทำให้เกิดความเดือดร้อนและยุ่งยาก และท่านอาจมีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลง หรืออาจมีปัญหาบางประการเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างกระทันหัน
สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ การมีปาฏิหาริย์หรือสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ไพ่แสดงถึงลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ชอบทำตัวแปลกๆลึกลับ ชอบอวดอุตริในเรื่องฤทธิเดช ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะประสบความสำเร็จในการติดต่อเจรจา อาจมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดกับตัวของท่านเอง ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะได้ลาภเป็นเงินอย่างไม่คาดฝันในช่วงระยะเวลานี้ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะพบเจอกับคนรัก โดยตั้งตัวแทน หรือตั้งตัวแทบไม่ทัน ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้น แบบไม่คาดคิดหรือคาดไม่ถึง ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลแบบกระทันหัน หรืออาการเจ็บป่วยที่เคยเป็นเรื้อรังนั้น จะบรรเทาทุเลาลงและหายดีเหมือนมีปาฏิหาริย์มาช่วยเหลือ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะประสบความสมหวังในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านที่ดินยานพาหนะแบบไม่คาดฝัน และมีความสำเร็จและสมหวังเกิดขึ้น สิ่งที่ควรระวังเมื่อท่านได้ไพ่ใบนี้ ท่านอาจจะพบกับความเดือดเนื้อร้อนใจได้ หรือมีอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น แต่จะสามารถแก้ไขและตกลงกันได้อย่างไม่คาดคิด หรือคาดไม่ถึง ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งการดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการบวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึง ความลื่นไหลผิวไหลของสายน้ำ ที่ช่วยให้อยู่เย็นเป็นสุข แต่ในบางเวลา ก็ไม่มีความแน่นอน เปรียบเสมือนน้ำขึ้นน้ำลงได้เสมอ หรือมีทักษะในการพูดมีการเจรจาที่มีหลักเกณฑ์ หว่านล้อมเก่งมีการวางแผนที่ดี ไพ่แสดงความหมายด้านลักษณะนิสัย ผู้ที่เปิดไพ่ใบนี้จะเป็นคนที่มีความคล่องแคล่วว่องไว อ่อนไหว อ่อนผ่อนตามได้ง่าย ไม่แข็งกระด้าง ไม่ค่อยชอบขัดใจใคร แต่มีนิสัยนักเลงถึงไหนถึงกัน ไพ่แสดงถึงด้านการงาน มีเกณฑ์ในเรื่องงาน ที่ได้ดำเนินการติดต่อไว้ อาจยังไม่ได้รับคำตอบ หรือทำงานไม่สำเร็จ การงานยังไม่ดีเท่าที่ควร ด้านการศึกษาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอีกเช่นกัน ส่วนการติดต่อเจรจายังไม่เป็นเรื่องเป็นราว เปลี่ยนแปลงไปได้เสมอ อาจมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ ดังนั้นให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ อาจเกิดความเสียหายได้ และอาจมีข้อผิดพลาดจากเอกสารได้ ท่านจะได้รับเช็คเด้ง และควรสงบปากสงบคำไว้บ้างจึงจะดี เพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาท ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่าน จะมีการเงินที่ดี มีความลื่นไหลเหมือนสายน้ำ การเงินคล่องตัวไม่ติดขัด เรื่องเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเช็ค จะผ่านราบรื่นไปด้วยดี ไม่มีปัญหาใดๆ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามที่เชื่อใจไม่ค่อยได้ ในช่วงระยะเวลานี้ ต้องระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกลวงต้มตุ๋นจากเพศตรงข้ามไว้ให้ดี ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องมีความรักใคร่เข้าใจกันได้ดีอยู่เย็นเป็นสุข และให้ระวัง ท่านจะมีเกณฑ์ที่บุตรจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ หรือเป็นกรณีที่บุตรขาดการดูแลเอาใจใส่ที่ดีจากท่าน ซึ่งท่านควรหันมาให้ความสนใจและเอาใจใส่ดูแลจะเป็นผลดีต่อครอบครัวของท่านในอนาคต ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์มีเรื่องมีราวอาจถึงขั้นทะเลาะวิวาท ชกต่อยหรือถูกทำร้ายร่างกายได้ หากมีการเดินทางไกล จะไม่ดีในช่วงนี้ ดังนั้นถ้าต้องการท่องเที่ยวหาความสุขอาจไม่รับความสนุกสนาน ดังที่ใจคิดไว้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ในช่วงนี้ท่านไม่มีโชคลาภใดๆ อับโชค หากจะคิดทำการสิ่งใดจะไม่สำเร็จผล เอกสารสัญญาต่างๆ มีแต่ปัญหาไม่มีความเรียบร้อย ดังนั้นท่านที่ได้ใบนี้ควรระมัดระวัง จะพบกับอุปสรรคและมีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากเอกสารสัญญาที่ไม่ถูกต้อง ควรเร่งรีบแก้ไขโดยด่วน ท่านจะตกอยู่ในสถานะหัวเดียวกระเทียมลีบ ขาดการสนับสนุนจากผู้คนรอบข้าง ไม่มีแม้กระทั่งผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือ สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้หมายถึงการยึดติดในลาภผลและมัวเมาในอบายมุขต่างๆ ผลจากธาตุของท่านจะทำให้เกิดการยึดติด การหลงไหลในสิ่งใดๆ จะมีมากจนกลบฝังเหตุผล ความถูกต้องไปจนหมดสิ้น ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องอบายมุข การพนัน ไสยศาสตร์ หรือหมอดูอย่างงมงาย จนบางครั้งไร้เหตุผล ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านมีเกณฑ์ได้รับลาภผล หรือมีรายได้ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ เช่น ได้รับเงินใต้โต๊ะ ไพ่แสดงด้านการเงิน คุณจะได้รับเงินจากอบายมุขต่างๆ เช่นการพนัน ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ชีวิตครอบครัวของท่านมักไม่ค่อยมีความราบรื่นเท่าใดนัก มีสภาพหมางเมินต่อกัน เหมือนคนที่อยู่ห่างไกลกัน คนละซีกโลก ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านจะมีความสุข หลงมัวเมาอยู่กับอบายมุขต่างๆ จนลืมครอบครัว เพื่อนฝูงที่ชั่วช้า จะนำพาความเสื่อมเสียเสื่อมทรามมาสู่ตัวคุณและครอบครัว ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล โดยจะได้เดินทางด้วยรถยนต์หรือทางพื้นดิน รวมทั้งการเดินทางทางเครื่องบินด้วย ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภลอยจากการพนัน เช่น ได้ลาภจากที่ดิน ที่เกิดจากการเสี่ยงโชค แต่การ หรือความสำเร็จหรือลาภผลใดๆที่ได้มามักจะสูญเสียขึ้นอยู่เสมอ จึงจะได้ลาภผลนั้นมา สิ่งที่ควรระวัง ให้ระวังท่านกำลังมีศัตรูเกิดขึ้นรอบตัว ในเรื่องของทรัพย์สินที่อยู่อาศัยบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ จะได้รับความเสียหายจากการหลงมัวเมาในอบายมุขต่างๆ สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความร้อนแรงที่ส่งผลต่อความมัวเมาของร้อนที่ผิดแปลก การพนันอบายมุขต่างๆ และลาภผลต่างๆที่ผิดกฎหมาย ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ชอบฝักใฝ่ในอบายมุข ชอบเล่นการพนัน ชอบดื่ม หลงงมงายในเรื่องไสยศาสตร์ แต่มีความใจกว้าง ใจร้อน หากประกอบอาชีพหมอดู จะมีความเจริญและรุ่งเรือง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านมีเกณฑ์ได้งานที่ต้องเกี่ยวข้องกับการเดิมพันอย่างมากมาย มีความหลงใหลชื่นชอบในอาชีพหมอดูเป็นพิเศษ หากได้มีโอกาสสังสรรค์เมื่อใด มักจะชอบดื่มสุราเป็นนิจ ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านมีเกณฑ์ได้รับความสูญเสียทางด้านการเงิน ท่านจะหมดเงินหมดทองไปกับการใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่าย โดยเฉพาะในเรื่องของอบายมุขต่างๆ เช่นการพนัน ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือคู่รักที่เข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ย ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านควรระวังในเรื่องการคบค้ากับเพื่อนฝูง ท่านจะได้พบกับเพื่อนที่ไม่ดี ชอบฝักใฝ่ในเรื่องอบายมุข ด้านครอบครัว ท่านมักไม่ให้ความสนใจกับลูกเต้าเท่าใดนัก ทำนองว่ารักลูกไม่ถูกทาง ชอบตามใจลูกมากเกินไป จนลูกอาจจะเสียผู้เสียคนได้ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีโอกาสได้เดินทางไกลหรือได้ไปศึกษาต่อยังประเทศเพื่อนบ้าน ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภที่ได้มาจากการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง เช่น การพนันต่างๆ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ให้ระวังท่านจะเดือดร้อนจากการหลงมัวเมาในอบายมุข หรืออาจพบกับอุปสรรค เกิดปัญหามีความเสียหายค่อนข้างหนัก ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่ดีและตกต่ำได้ ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป